สวัสดีชาว NotebookSPEC ดอท คอม นะครับ วันนี้เรามาพบกับตัวของ ThinkPad X สองสองศูนย์ Generation ใหม่ที่มาพร้อมกับตัว Core i Sandy Bridge ซึ่งตัวนี้นะครับ อัปเกรดมาจากตัว X สองศูนย์หนึ่ง เดิม ซึ่งหลายคนที่เดินตามพันทิปเนี่ยอาจจะเคยพบเคยเห็นแล้วว่านี่คือเป็นต้นตำรับของตัว ThinkPad ของความทนทานนั่นเอง แต่จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น Body Overview ต่างๆ สเปคนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม มาถึง body ของตัว ThinkPad X สองสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับวัสดุผสมที่ให้ความแข็งแรงทนทานมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป ที่เป็นจุดเด่นของตัว ThinkPad อยู่แล้ว บานพับเองก็ยังมากับตัวของวัสดุอย่างแมกนีเซียม ที่สามารถเปิดปิดได้ เป็นร้อยๆหมื่นๆครั้ง อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจากตัว X สองศูนย์หนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของการเปิดจอภาพที่จะใช้แม่เหล็กในการล็อกจอภาพแทนที่จะเป็นสวิตช์เพื่อเปิดออกมา นอกจากนั้นการพอร์ตต่างๆนั้นก็มาพร้อมกับ ยู เอส บี สาม พอร์ต Display Port ที่ให้ความละเอียดสูงกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ และแบตเตอรี่ที่อยู่ integrate อยู่ภายในไม่ยื่นออกมาเหมือนตัว X สองศูนย์หนึ่ง ซึ่งทำให้สามารถพกพาได้อย่างสะดวกสบายครับ มาถึงภายในของตัว ThinkPad X สองสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ โดยภาพรวมของ Layout นั้นอาจจะดูคลับคล้ายคลับคลากับตัวของตัว X สองศูนย์หนึ่ง แต่จุดสังเกตที่จะแตกต่างเด่นชัดนั่นก็คือเรื่องของ Touchpad ที่เป็นชิ้นเดียวนะครับ ไม่มีปุ่มเมาส์เข้ามา ปุ่ม อี เอส ซี ปุ่ม Delete ที่มีขนาดใหญ่นั้นช่วยการใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของตัวช่องระบายความช่องระบายน้ำใต้คีย์บอร์ดที่ เหมาะสมสำหรับใครที่อาจจะเผลอทำกาแฟทำน้ำหกไปเนี่ยก็จะมีช่องระบายความร้อนใต้คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดระบายน้ำได้ของ ThinkPad ครับ เป็นไงครับ แต่สังเกตว่าการใช้งานของเครื่องนั้นยังสามารถใช้งานได้แม้กระทั่งน้ำหกไปเยอะขนาดนี้เลยทีเดียว แจ่มมากครับ และจอภาพที่เป็นจุดเด่นนั่นคือจอภาพแบบ ไอ พี เอส ที่ให้สีสันนั้นคมชัดสมจริงไม่ต่างไปจากตัวของ MacBook เลยทีเดียว นะครับ เป็นไงบ้างครับกับวิดีโอรีวิวตัวของ ThinkPad X สองสองศูนย์ หวังว่าคงจะชื่นชอบกันโดยเฉพาะฉากที่เทน้ำใส่นั่นเองครับ คงสะใจกันน่าดู ส่วนจะเป็นยังไงบ้างนั้นสำหรับตัวของราคาตัวนี้นั้น เดี๋ยวทีมงานของ notebookspec ดอท คอม นั้นจะติดตามมาให้ทุกท่านชมกันอย่างแน่นอน แต่ ต่อบอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัว Body และเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน และรอติดตามรีวิวอื่นๆของ notebookspec ดอท คอม ได้เร็วๆนี้ครับผม